ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างพี่
โอ้ตื่นเต้นมากตอนขึ้นไอ้สูงๆอะครับ ตอนลงนี่หัวใจจะวาย
ก็รู้สึกประทับใจนะครับในสมรรถนะของ Isuzu 4x4 นะครับซึ่งว่าปกติในไทยในชีวิตประจำวันเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้ทางแบบนี้อยู่แล้วยกเว้นว่าเราอาจจะไปต่างจังหวัดถึงจะได้ใช้ทางลักษณะแบบนี้ครับผม
เสียวตรง station ไหน
ทุกตรงครับ
ทุกตรงทุกตรงม่านน้ำเป็นไงม่านน้ำเรา
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมาก
คือรถอะแข็งแรงมากค่ะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเกาะถนนมากค่ะจังหวะเอียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกแบบมีความมั่นใจว่ามันหนึบจริงๆเวลาขึ้นเนินมันก็ไม่รู้สึกว่ารถมันแกว่งหรือว่ารถมันสั่นเลยอย่างเงี้ยค่ะเป็นรถที่น่าใช้จริงๆอะ
ชอบ station ไหนที่สุดเลยครับ
station ลงผาเหมือนเปิดประสบการณ์ใหม่เลย
ตอนขาลงน้ำตกนี่แบบใจวิวเหมือนกันแต่ก็มั่นใจ engine brake ของ Isuzu
ชอบฐาน ที่ลุยเหมือนคลองมะเดื่อค่ะ
ก็คือจะมีสถานีที่ 3 ที่ว่าความสูงเท่ากับตึก 6 ชั้นนะครับรู้สึกตื่นเต้นดีครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือในการขึ้นเนี่ยเราไม่ได้ต้อง ส่งคันเร่งหรือว่าอะไรเลยก็คือใช้สมรรถนะเครื่องเนี่ยขึ้นไปเลยแล้วก็ตอนขาลงเนี่ยก็คือใช้เป็น engine โดยที่เราไม่ต้องใช้เบรกเหมือนกันครับรถเอาอยู่ครับผม
แล้ววันนี้พิเศษมากเพราะว่านี่ฮะได้ประกาศนียบัตรกลับไปด้วยนะครับยืนยันว่าพวกเราผ่านนะฮะหลักสูตรเบื้องต้นแบบนี้มาแล้ว นะครับต่อไปนี้ขับ 4x4 สบายแล้ว นะฮะเอาถ้าวันนี้ประทับใจขนาดนี้แบบนี้เอาไงดีครับ
แบบนี้ต้องจัดครับผม
ไอ้จัดเลยนะครับผม
ชอบไหมคะ
ชอบครับสุดยอดครับ
โอ้ถ้าดีแบบนี้ต้องรีบจองแล้วครับผมรอไม่ได้แล้วครับ
ทดลองแล้วโดนใจจะไม่จองได้ไงอะคะจองแล้วค่ะ
ก็บรรยากาศรวมๆดีกว่าที่คาดไว้นะครับก็ไม่คิดว่าจะมีการต้อนรับแบบนี้แล้วก็การ test รถการจัดกิจกรรมและอาหารอะไรพวกนี้ค่อนข้างดีครับ ค่อนข้างประทับใจเลย
ดีครับผมต้องขอบคุณ Isuzu จริงๆครับที่มีกิจกรรมดีๆให้กับลูกค้าทั่วไปหรือใครต่างๆก็แนะนำเหมือนกันครับอยากให้ลองมาดูลองมาสัมผัสดูครับ